กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ สิบห้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลข ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด สี่ เก้า สอง แปด สอง เก้า เจ็ด แปด เก้า หก เก้า แปด ชุดสามตัว ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด และ สอง สี่ เก้า เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ